สวัสดีครับ ผม Bruno Rodrigues เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเคลื่อนไหว และก็เป็นนักเต้นด้วยครับ ในบทที่ 7 นี้เราจะฝึกการเคลื่อนไหวแบบใหญ่ กลาง และก็เล็กๆนะครับ นอกจากนั้นเราจะฝึกการเปลี่ยนท่าจากใหญ่ไปกลาง แล้วก็ไปเล็ก ว่าแต่น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ในช่วงกระตุ้นร่างกายวันนี้เราจะฝึกการทำท่าจากใหญ่ๆแบบนี้นะครับ จนไปถึงท่าทางเล็กๆแบบนี้ เราจะลองใช้จินตนาการไม่ต้องทำตามแบบที่ผมทำทั้งหมดก็ได้นะครับ ค่อยๆทำไปจากท่าใหญ่ท่ากลางท่าเล็ก พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปลองทำกันดูดีกว่า เราจะเริ่มต้นกันจากท่าใหญ่ๆกว้างๆตามแต่ใจเลยนะครับ เราจะทำเป็นรูปแบบอะไรก็ได้ ยืดเหยียดให้เต็มที่ ขอให้ท่าใหญ่ๆไว้ก่อน ยืดให้เต็มที่เลยนะครับ มาต่อกันที่ท่าขนาดกลางนะครับ เราต้องเผื่อไว้ด้วยนะว่าขนาดเล็กจะเป็นท่าแบบไหน เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนนะ ตอนนี้มาถึงท่าขนาดเล็กแล้วจะใช้แค่มือหรือนิ้วหรือขยิบตาก็ได้ นั่งหดตัวให้ใกล้กับพื้นที่สุดก็ได้ ใช้จินตนาการลองนึกว่าเราจะทำท่าเล็กๆอะไรได้บ้าง เอ๊ะชิ้นนี้ขนาดไหนนะ เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าตรงนี้มีของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดระเบียบพื้นที่กัน เราต้องค่อยๆแยกว่าชิ้นใหญ่แบบนี้ หรือว่าจะเป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ โดยเราจะแบ่งออกเป็น3ขนาดเหมือนท่าทางที่เราได้ซ้อมไว้ในขั้นตอนกระตุ้นร่างกายนะ เราเอาของใหญ่ไว้ทางขวา ตรงกลางเนี่ยเป็นของขนาดกลาง แล้วทางซ้ายเป็นของชิ้นเล็กๆ โดยเราจะหยิบของจากตรงที่อยู่กลางห้องเนี่ยไปที่จุดที่เป็นของชิ้นใหญ่ ชิ้นกลาง ชิ้นเล็ก โดยเราจะเคลื่อนไหวตามขนาดของของที่เรานำไปไว้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการทำท่าทางใหญ่ๆ แล้วนำของชิ้นใหญ่ๆ ไปตรงจุดที่เรากำหนดไว้ ต่อไปก็เป็นของขนาดกลาง เราก็จะใช้วิธีการเดิมนี่แหละ ทำท่าขนาดกลาง นำไปไว้ตรงจุด ที่เรากำหนดไว้ สุดท้ายเป็นท่าขนาดเล็ก อย่างนี้เราก็ค่อยๆทำท่าเล็กๆแบบนี้ไปจนถึงจุดที่เรากำหนดไว้ เมื่อกิจกรรมในวันนี้มันสนุกมากๆ ก็เลยอยากชวนน้องๆมา4คนเลยครับ ก็มีน้องปุณ น้องภูมิ น้องนิว แล้วก็น้องอิคคิวครับ โดยขั้นตอนที่เราจะให้เด็กๆทำก็คือ จะให้เด็กๆช่วยนำของขนาดเล็กกลางใหญ่ไปที่จุดที่กำหนดไว้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำท่าเล็กกลางใหญ่กัน อ่ะ น้องปุณ เอาของใหญ่อันนี้ไปก่อนเลย อย่าลืมทำท่าใหญ่ๆด้วยนะ ไหนทำท่าใหญ่ๆ นั่นแหละดีมากเลย ท่าขนาดกลางของ EQ นี่ก็น่ารักจริงๆ หมอนใบนั้นท่าใหญ่ๆนะน้องภูมิ ดีมากท่าใหญ่มากจริงๆ เอาหมอนไปวางไว้ที่จุด EQ เราทำท่าเล็กๆกัน วางไว้ที่จุดเล็กๆตรงนั้น โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยนะนิว ไปไม่ไหวใช่ไหม มาเพื่อนๆ มาช่วยนิวกันหน่อย ทำท่าใหญ่ๆเลย นั่นแหละ ในช่วงท่าทางเคลื่อนไหววันนี้ผมมีไอเดียอย่างนี้ครับ เราจะฝึกเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้มันดูระยะทางใกล้ไป เดี๋ยวผมขอย้ายของหน่อย นี่มาไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเราจะมีของใหญ่ ของเล็ก ของกลาง อยู่ตามมุมห้องเลย เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆเคลื่อนไหวจากท่าทางใหญ่ๆไปสู่ท่าทางเล็กๆ และจากท่าทางเล็กๆก็ไปสู่ท่าทางขนาดกลาง เมื่อถึงท่าทางขนาดกลางก็กลับมาที่ท่าทางขนาดใหญ่อีกครั้ง ลองไปทำกันเลย มาเด็กๆ พร้อมกันหรือยัง เราจะทำท่าทางขนาดใหญ่ไปสู่ท่าทางขนาดเล็ก เราทำแบบนี้ มาค่อยๆ คลานตามกันมาแบบนี้ก็ได้ มาเล็กๆแบบนี้ เราจะทำท่าทางเล็กๆ ไปสู่ท่าทางขนาดกลาง เอาค่อยๆโตขึ้น เยี่ยม ค่อยๆขยับใหญ่ขึ้น ขยับใหญ่ขึ้น และตอนนี้เราจะทำท่าทางขนาดกลางไปสู่ท่าทางขนาดใหญ่แบบนี้ เยี่ยมเลย ถึงตาพวกเธอทำเองแล้ว ก่อนหน้านี้เราแบ่งของตามขนาดใช่ไหม เราอาจจะเปลี่ยนเป็นจัดของตามสีหรือรูปทรง เช่นเราอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มสีแดงแบบนี้ หรือว่ากลุ่มสีเหลืองแบบนี้ หรือว่าเป็นกลุ่มสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็เคลื่อนไหวจากสีหนึ่งไปสีหนึ่ง ลองทำดูนะ เราลองผ่อนคลายโดยให้ตัวเองเคลื่อนไหวแบบนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสายน้ำ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ นำน้ำมาล้างหน้า ของเรา สดชื่นไหมครับ ตอนที่เรากวักน้ำมาล้างหน้าอย่างนี้เราหายใจเข้าไป เมื่อน้ำโดนหน้าเรา เราก็หายใจออก ลองอีกที กวักน้ำขึ้นมาหายใจเข้า เมื่อล้างหน้าแล้ว หายใจออก สะบัดมือให้แห้ง ค่อยๆจินตนาการ เมื่อแห้งแล้ว ก็ถือว่าเสร็จการผ่อนคลายครับ เราลองมาทบทวนท่าผ่อนคลายกันอีกสักครั้งนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะทำตัวให้เป็นเหมือนสายน้ำเลย กวักน้ำขึ้นมาล้างหน้า หายใจเข้า เมื่อน้ำโดนหน้าแล้วก็หายใจออก ลองทำกันอีกสักที กวักน้ำขึ้นมาหายใจเข้า ล้างหน้า หายใจออก ครั้งสุดท้าย กวักน้ำขึ้นมาหายใจเข้า ล้างหน้า หายใจออก สะบัดมือให้แห้ง บทเรียนที่ 7 ในวันนี้เราให้เด็กๆได้รับรู้ถึงการทำท่าเล็ก กลาง ใหญ่ นอกจากนั้นเรายังให้เด็กๆเปลี่ยนท่าทางจากเล็กไปกลางไปใหญ่ ถึงวันนี้จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็สนุกกันมากๆเลยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับบทเรียนต่อไป บ๊ายบาย
ในตอนที่ 7 นี้ค่ะ ก็เป็นการเรียนรู้ของสมองอีกแบบหนึ่งค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของขนาดของสิ่งของต่างๆนะคะ ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ ผ่านท่าทางค่ะ ดูเด็กๆสิคะสนุกกันมากเลย พอขนาดของเล็กก็ต้องทำท่าเล็กๆนะคะ พอกลางก็ต้องใหญ่ขึ้นนะคะ พอใหญ่ก็ต้องใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งท่านผู้ปกครองรู้ไหมคะว่าการเรียนรู้ขนาดของเหล่านี้ค่ะ เป็นการเรียนรู้อำนาจนะคะของคนในบ้าน เอาแค่คนในบ้านเนี่ยค่ะ สมมติว่าเราอยู่ในบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านก็สามารถที่จะปล่อยตัวอิสระเสรีได้ เปรียบเหมือนกับเราเป็นคนเล็กๆในครอบครัวนะคะ แต่เมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าไปอยู่ในที่ทำงานนะคะ เราอาจจะต้องเป็นเจ้านายเขาอาจจะต้องทำตัวพองใหญ่ขึ้นนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราเป็นระดับของผู้ใต้บังคับบัญชาเราก็ต้องทำตัวเล็กลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนหนึ่งคนนะคะ ต้องทำตัวทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ได้ เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะว่าในเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะ เขาสามารถที่จะ เรียกร้องหรือว่าขอของเล่นได้จากคุณพ่อคุณแม่เขาต้องทำเสียงดังนะคะต้องทำท่าใหญ่นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะเขาได้ของที่เขาพอใจแล้วเขาจะอยู่ในท่าที่สงบในท่าของความเป็นกลางได้นะคะและทำตัวเล็กลงนะคะในกรณีที่อาจจะเริ่มต้นไปสู่สังคมที่แปลกใหม่ในการที่ต้องปรับตัวค่ะตรงนี้ค่ะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของความรับผิดชอบนะคะและการปรับตัวนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะเรียนรู้จากสิ่งของรอบๆตัวนะคะเราจะเห็นว่าง่ายนิดเดียวเองค่ะของรอบๆตัวในการที่บรูโน่เขาเอามาใช้ค่ะให้เห็นความแตกต่างกันคุณพ่อคุณแม่อาจจะเปรียบเทียบนะคะนอกจากสิ่งของที่เป็นเล็กกลางใหญ่เหล่านี้อาจจะเป็นสีที่ต่างกันก็ได้ค่ะเช่นสีน้ำเงินนะคะอาจจะแสดงถึงในส่วนของที่แสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างสีเหลืองนะคะแสดงสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วก็ถึงความแตกต่างกันนะคะแล้วเรียนรู้กฎระเบียบวินัยพื้นฐานแล้วก็กลับมามองดูตัวเองว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะในสภาวะที่แตกต่างกันค่ะ
สุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง 6 คนและครอบครัวที่มาร่วมกันถ่ายทอดบทเรียนในครั้งนี้